วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูพลังงานของคุณ เวลาโกรธ นะ พลังงานของคุณเวลาโกรธ พลังงานของคุณเวลาโกรธนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีพลังงานที่ดีมากๆ พลังงานของคนที่พยายามใจเย็นสุดๆนะคะ คือคุณจะมีวิธีในการทำให้ตัวเองอะใจเย็นนะคะ อดทนอดกลั้น แผ่เมตตา ใช้ความใจดี ความมีเมตตาในตัวเองนะคะ พยายามที่จะเหมือน เหมือนคนที่มีน้ำที่คอยชโลมใจตัวเอง นะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา พลังงานบวกนะคะ มองเห็นถึงพลังงานที่เวลาคุณโกรธนะคะ คุณจะพยายามฝืนนะคะ ฝืนทน อดทนอดกลั้น หักห้ามใจตัวเองนะคะ ไม่ให้แสดงออก หรือว่า พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสงบนิ่งให้มากที่สุดนะ คุณจะเห็นเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนพยายาม รัดตัวเองเอาไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการกระทำวาจาคำพูดใดๆก็ตาม คุณจะพยายามควบคุมตัวเอง นะคะ อย่างเต็มที่ พยายามที่จะไม่ลงไม้ลงมือ แสดงออกคำพูดคำจาใดๆก็ตาม นะคะ คุณมีพลังงานที่เงียบนิ่งสุดๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่หนักแน่น นะ จะไม่พูดนะคะ จะไม่พูดเยอะ พลังงานของความ แน่วแน่ นิ่ง มั่นคงทางใจ เชื่อว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้เป็นเลิศมากๆ แล้วก็จะเห็นถึงพลังงานของคนที่มองบวกสุดๆ พยายามมองสิ่งแย่ๆ ให้เป็นความสวยงาม เป็นสิ่งที่สดใส คือเป็นพลังงานของคนที่พยายาม เอ่อ มองเห็นสิ่งดีๆค่ะ เนาะ ใน ในสิ่งแย่ๆเหล่านั้น แล้วก็ปรับอารมณ์ตัวเองเหมือนกับคุณเยียวยาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นพลังงานของคนที่อาจจะไม่อยาก รู้สึกแย่ นะคะ ไม่อยากที่จะแสดงความรู้สึกแย่ๆนะคะ ไม่อยากรับรู้อารมณ์ที่มัน toxic เหล่านี้ นะ เพราะฉะนั้น มองว่าคุณน่ะมีพลังงานของคนที่สุขุมเยือกเย็นใจดีมีเมตตา ควบคุมอารมณ์ได้ดี หนักแน่นมั่นคง แล้วก็พยายามมองบวก นะคะ เป็นคนที่สดใสอ่ะ เป็นคนที่สดใส แล้วก็เหมือนมีพลังงานในการเยียวยาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น คุณจะไม่เอาอารมณ์ขุ่นมัวเหล่านั้นน่ะเข้ามาทำร้ายตัวเองหรือเข้ามาปิดกั้นความรู้สึกดีๆ มุมมองดีๆของคุณ นะคะ นี่ก็เป็นพลังงานเวลาที่คุณรู้สึกโกรธค่ะ